คุณเอ๋ยในที่สุด ในที่สุดวันที่เรารอคอยมันก็มาถึง เช้าวันนี้ สโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้แค่เปิดตัวชุดแข่งใหม่สุดเท่จาก Adidas ที่เราคิดถึง แต่ยังได้ทำการประกาศหมายเลขเสื้อใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก แล้วโว้ย และผมจะบอกให้นะครับ ว่าการเปิดเผยครั้งนี้ มันมีเรื่องให้เราได้ฮือฮาได้ขนลุกกันแบบสุดๆ ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนจับตามองก็คือ ใครจะมาสืบทอดเสื้อหมายเลข เจ็ด ไอ้เบอร์เสื้อที่เป็นตำนานที่เคยถูกสวมใส่โดยยอดนักเตะอย่างเควินคีแกน คิงเคนนี่ดาวคลิช และหลุยส์ซัวเรส และคำตอบก็คือ ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเขาอีกแล้ว ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ไอ้หนูมหัศจรรย์ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ของเรา จะก้าวขึ้นมารับเสื้อหมายเลข เจ็ด อันทรงเกียรตินี้ ต่อจากลุยส์ดิอาซที่เพิ่งจะย้ายไป โอ้โห แค่คิดภาพเวียร์ตซ์ในเสื้อเบอร์ เจ็ด ก็เท่ชิบหายแล้วครับ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น มาดูกันว่านักเตะใหม่คนอื่นๆ เขาเลือกเบอร์อะไรกันบ้าง มิโลส เคอร์เคซ ไอ้แบ็กซ้ายพลังมา จะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข หก เบอร์ของอดีตยอดกองกลางอย่างติอาโก อูโก้ เอ็กิติเก้ กองหน้าคนใหม่ของเรา จะใส่หมายเลข ยี่สิบสอง จอร์จี้ มามาดาชวิลี่ นายทวารคนใหม่ จะรับหมายเลข ยี่สิบห้า เจเรมี ฟริมปอง ไอจรวดทางเรียบ จะใส่หมายเลข สามสิบ นี่แหละครับ คือโฉมหน้าและหมายเลขเสื้อใหม่ ของขุนพลหงส์แดงในยุคของ Adidas แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมที่ผ่านมา นักเตะใหม่ของเราต้องใส่เบอร์แปลกๆในช่วงปรีซีซั่นคำตอบก็คือ สัญญากับไนกี้ครับ สัญญาเก่าของเรามันเพิ่งจะหมดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ทำให้เราไม่สามารถประกาศเบอร์เสื้อถาวร หรือขายชุดแข่งของ Adidas ได้ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นอิสระแล้ว และเราก็ได้กลับมาจับมือกับ Adidas อีกครั้ง ในดีลที่ว่ากันว่ามีมูลค่าสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ต่อปี เป็นดีลชุดแข่งที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก บอกได้คำเดียวเลยว่า ฤดูกาลใหม่นี้มันคือการเริ่มต้นยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งกุนซือใหม่ นักเตะใหม่ สปอนเซอร์ชุดแข่งใหม่ และหมายเลขเสื้อใหม่ มันน่าตื่นเต้นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แล้วเพื่อนๆ พี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงกับเบอร์เสื้อใหม่ของนักเตะแต่ละคน ชอบไหมที่เวียร์ตซ์ได้เบอร์ เจ็ด หรือว่าคิดว่าใครควรจะได้เบอร์อะไร คอมเมนต์เข้ามาด่า เอ้ย เข้ามาถล่มความเห็นกันให้ยับเลยครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวที่ถึงเครื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กระทืบปุ่มติดตามช่องหงส์นิวส์ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ